เคลื่อนเลยไหมพี่
ตามเขาเลยนะเราไม่ได้นำเรากลับลูกคุมบนเดิม
รักษา
speed limit 60เหมือนเดิม
โอ้ยนี่เราเป็นร้อยแล้วนะ
ข้างหน้าเขาไม่ 60อะ <laughs> ข้างหน้าเขาไม่60เลยท่าน
รอเป็นร้อยแล้ว
ข้างหน้าเขา รอเป็นร้อยแล้วข้างหน้า
ใช่
ขับเรลลี่หรือเปล่าเลย
โอ้โหบอกว่าขับเร็วเหลือเกินเราบอก60 ไปไป
อู้สปิดสปิด
120
เลี้ยวขวาแล้วระวังรถคว่ำด้วย
โอเคโอเคนั่นไงมิดละ
เฮ้ยระเบิด
โฮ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  IED IED
โอ้โห
อือหือรถยางแตกมาก
เขาแจกซ้ายแยกซ้ายแยกซ้าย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 ไม่ใช่ขวาซ้ายซ้าย โฮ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 
ขวา
ดิดเมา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 
ผมมาโดนIED เหรอ
ซัพพอร์ตตั้งปืนด้านหน้า
มีคนเจ็บ
ลูกขอมานี่มานี่
อย่ากระจุกกันเยอะนะมีหลบมอน
ทีมด้านหน้าเป็น
อีตรงตรงชิบหายละ
จะไปจะไป
ตรง
อย่าอยู่กระจุกเยอะอย่าอยู่กระจุกเยอะ
ดูด้านหลังด้วยดูด้านหลังด้วย
ซ้ายซ้ายซ้ายกระจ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 าย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ใช้รถเราเป็นที่กำบังไว้รถเรากันกระสุน
ไม่น่ากันนะหมอถอยก่อนโอ้ย
หมอไปนู่นเลย โฟฟอร์ดกดเลยไปเลยกดไปเลยกดไปเลยยิงกดไปเลย
กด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 60มี
โดด
อเล็กอยู่กับซอฟฟอร์ดไว้นะเข้าภูมินี่
ก็ปิก็ปิ โอ้
มีแค่ขวา คน
Reload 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 reload
รถ
เลน
สมมติ047 047สม
โทมัสเตรียมถอนพร้อมแล้วเตรียมถอนอยู่ใน kill zone
ศัตรูควันตายเบาบางอะ
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
เหลือเกิน โซฟอร์ดกินกิน
อยู่แล้วก็ผม
เรียบร้อย
เอาผมซ้ายลงไป
โทมัสพร้อมถอนไหม เดี๋ยวผมกำหนดให้บริเวณหลังเนินบริเวณเนินเป็นพื้นที่สู้รบจะให้ Yellow
หมอเป็นไงบ้าง
หมอสบาย
ทีม
ผมว่าเป็นยิงโดนกระจกหรือเปล่าวิ่งวิ่งอยู่
หินก้อนนั้นหินก้อนนั้น
รถรถรถ
ก็ให้
Reload reload
ทีมไปด้านหน้า
ไอ้ตรงนั้นมันบั๊กหรือเปล่ายิงไม่ตาย
เอาดิยิงดิ
โหลดสวอปโหลดโหลด
มุมอัพมุมอัพ
สวอปสวอปหลังหลังหลังสวอป
ขึ้นกับทีมบก
สวอปสวอปสลับที่สลับที่ด้านหลังด้านหลัง
ขึ้นกับรถ
ทางเรามาทางเรามา
หัวหน้าพอด
หลังหลังหลังออกมาหลังออกมาสวอป
ขึ้นรถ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 
ขึ้นรถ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 
ผมขับเอง
รถผมมันบอด
เอาบอกหมดเลยใช่ไหม
ผมขึ้นแล้ว
โอเค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
แล้วจะขับกลับไปหามันเหรอ
แหลกอยู่เข้าไปทางไหนกันวะ
นี่แหละขบวนเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านหน้าเราเนี่ยด้านหน้าเราเนี่ย
ด้านหน้า friendly
ด้านหน้าเราเนี่ย
เออผมจะจอดก่อนเนี่ยแป๊บนึง ไปกระจายแนว เราถอยเลยนะ กลับไปได้เขา
กับปี
อเล็กประจำรถไปเลย
เดี๋ยวเราวิ่ง
ใครอยู่ในรถเนี่ย
แบริ่ง360แบริ่ง360เลย
360
ตรงหินด้านหน้า
บูบูบูขึ้นรถขึ้นรถเลย
ไปรถขึ้นรถ
เล็กก่อนบอด
หมอเดี๋ยวฝากเย็บแผลผมด้วย
ไปประมาณบอด
ไม่เอ้ย
โอเคขึ้นรถก่อนเลยเดี๋ยวจัดให้
ขึ้นหมดยัง
ออนบอร์ด
คันนี้เต็มแล้ว
บูออนวันอะ
ใครทีมดีเหรอ
ทีมลีดอยู่นะ
โอเคได้เดี๋ยวผมเย็บแผลให้
อ้าวเฮ้ยแล้วโทมัสขึ้นรถใครอะ
เอ้า
มันเกาะได้ไหมวะคันเนี้ย
กดไปได้กดไปได้กดไปได้
ชิบหายละ
คันนี้
บอกเขาไปเต็มเต็มเต็ม
เต็ม
ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจะถอนไปเองรถโรเตอร์มา
ต้องการคนช่วยไหม
ไหลรถไปไหลรถไป ไหล
ยิงแล้วไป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 
ค่อยไหลรถไปไหลรถไป
โอเคเรียบร้อยที พร้อมลุยกระสุนแค่ถากๆนะ
เฮ้ย ในนี้มี yellow team ไหม
มีครับมี
เฮ้ยเดี๋ยวไม่จอดให้ yellow team เข้าไปหา หรือว่า
อะไรไงครับ
เออเห็น
ให้เขา regroup ดีกว่าให้เขา regroup ดีกว่า
เออ regroup regroup
เดี๋ยวจะลงกัน เดี๋ยวจะลงกับทีม lead เขา
โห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 
โอ้
โอเคเอาเลยเลย คาโลคาโลไปรวมกับทีมไหม
ได้ฮะได้ฮะ
โอเค
ไปเลยครับไปแล้วไปเลย
โอเคไปเลย
บอกเขาได้กลับมารับ
ไป
ไป